ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เอาเข้าจริงแล้วฝนพรุ่งนี้เน้นเลย สามสิบเจ็ด จังหวัดฝนถล่มระวัง แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน โดยฝนในพรุ่งนี้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือเน้นบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ภาคกลางเน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้บริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ส่วนในคืนนี้ สิบเจ็ด เมษายน เน้นภาคเหนือ บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้นจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ขอให้ระวังในการสัญจรผ่าน บริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง ซึ่งอาจจะเกิดลมกระโชกแรง และฟ้าผ่า รวมถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้น ส่วนเกษตรกรขอให้ระวังต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง แผ่ปกคลุมภาคอีสาน รวมถึงทะเลจีนใต้แล้ว ในขณะที่ไทยตอนบนมีอากาศร้อน จึงทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ในคืนนี้ สิบเจ็ด จนถึงวันพรุ่งนี้ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ